หนึ่งนาทีกับกปถ.
การพบปัญหาเบรกแตกในขณะขับรถเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับ การแก้ไขเบื้องต้นคือการย้ำเบรกแรงๆบ่อยๆจะทำให้เบรกมีกำลังดีขึ้นแต่ถ้ายังไม่ได้ผลให้ใช้เบรกมือช่วยและต้องกดปุ่มล็อกไว้ตลอดเวลาแล้วพยายามดึงขึ้นลงถี่ๆเป็นระยะระยะเพื่อป้องกันไม่ให้เบรกมือเกิดเสียงดังหรือสึกหรออย่างรุนแรงเพราะเบรกมือส่วนใหญ่ถูกออกแบบมาสำหรับป้องกันการไหลของรถขณะจอดแต่ในกรณีเบรกมือใช้งานไม่ได้ให้พยายามลดความเร็วของรถลงโดยการปรับเปลี่ยนมาใช้เกียร์ต่ำแล้วนำรถเข้าจอดข้างทางเพื่อรอการช่วยเหลือต่อไปและเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับรถควรดูแลถ่ายน้ำมันเบรกและเปลี่ยนผ้าเบรกตามระยะเวลาที่กำหนดในคู่มือหรือหากพบความผิดปกติในขณะขับรถเช่นเหยียบเบรกแล้วแป้นเบรกไม่มีแรงหรือเหยียบไม่ลงควรรีบนำรถไปตรวจสอบสภาพเบรกโดยทันทีครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก